มาเฟียค่ะ <coughs> มาเฟียมาเก็บค่าคุ้มครองวันนี้ มาพร้อมกันเลย เตี้ยกับตาล เตี้ย ตาล มากี่รอบแล้วเตี้ยวันนี้ ฮะ รู้สึกนี่จะเป็นรอบที่3แล้วใช่ไหมนี่วันเนี้ยที่มาน่ะ ค่าคุ้มครองรู้สึกเก็บเยอะจัง แพงจังเลยเนี่ย เก็บจนอาหารของพวกเองหมดแล้ว มันต้องเอาอาหารแมวมาให้กินก่อนละ กินก็เยอะ หวยก็ไม่เคยให้ถูก เอาตังค์ที่ไหนมาซื้ออาหารให้เนี่ยฮะ เลี้ยงมากี่ปีแล้ว ไม่เคยให้ถูกหวยเลย ตาลเอ้ยตาล ฮ่า กินดีนะ <laughs> กินไปก่อนลูก แต่แม่ก็ไปซื้ออาหารของพวกเองมาให้ โอ้ มันแซ่บใช่ไหม วันหลังอ่ะ อย่ามามือเปล่าคาบเงินคาบทองมาให้บ้างดิ อาเตี้ย เลี้ยงมาหลายปีแล้วเนี่ย หวยก็ไม่เคยให้ถูก ไม่เคยให้อะไรกูเลยนะเตี้ยนะ เตี้ยเนี่ยตัวร้ายเลยค่ะ พอมาถึงปุ๊บ ถ้าเราไม่เอาให้หรือว่าไม่เห็นใครอยู่บ้านนะ เขาจะเห่าอยู่นั่นแหละค่ะ เห่าเรียกให้รู้ว่าเขามาแล้ว ต้องได้กินน่ะ ถึงจะไป <laughs> ลูกชายบอกแบบนี้เลย มันเห่าอยู่นั่นแหละแม่ ถ้าไม่เอาให้มันกินนะ เห่าจนรำคาญ อร่อยใช่ไหมตาล หืม ยังมีแถวหน้าปากซอยอีกอะค่ะ น้องหมาที่แม่ให้อาหารอยู่ แต่ว่าสองตัวนู้นแม่จะไม่ค่อยได้ถ่ายเขา ได้กินเกือบหมดเลย อ๋อแม่ลืมเอาถ้วยน้ำมาตั้งให้ กินน้ำข้าวกินอะไรเสร็จต้องมีน้ำด้วยค่ะ ต้องกินน้ำด้วย อาตาล ไปแล้ว กินเสร็จก็ไป พอหิวก็มา ไม่รู้หรอก เจ้าของบ้านจะมีหรือไม่มีให้กูกิน แต่กูมาไว้ก่อน <laughs> น่าเอ็นดูนะ เขารู้เนาะว่าที่ตรงนี้มีให้เขากิน ดูสิคะ ถ้าไม่ให้เขา เขาจะไปกินที่ไหนเนาะ สงสารอะ หมดเลย ของเตี้ย ไอ้เตี้ยนี้ของอาจารย์มีเหลือนิดนึงนี่มาเก็บมาเร็ว เก็บให้หมดเร็ว อ้าว ไม่เอาแล้ว